โอเค เดี๋ยวเรามาทำการประกอบ เครื่องสี่จังหวะ จะไม่บอกรุ่นไหนแล้วแต่เป็นสี่จังหวะ ดูเองแล้วกันนะรุ่นไหน เดี๋ยวเราจะมาทำใส่ซินที่ซินที่บอกไว้คลิปที่แล้ว ถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่า ซินตัวนี้มันไม่มีไม่มีปีก ถ้าใครติดตามคลิปที่แล้วจะรู้ มันไม่มีปีก แต่ว่าเราไปซื้อใหม่มาแล้ว เนี่ย มันจะมีปีกอย่างเงี้ย มันแตกแต่ความแตกต่างคือมันต้องมีปีกนะ ทีนี้เราไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรหรอก เพราะไม่จำเป็น ยี่ห้ออะไรก็ใส่กันไปเถอะขอให้มีปีกนะ แล้วทีนี้มันก็มาเข้านี่ไง อืม ทีนี้มันก็มาเข้าเนี่ย เห็นไหมมีปีกมันเข้าอย่างเงี้ย มันจะเข้าแบบดีเป๊ะเลยเนี่ย แต่ถ้าไม่มีปีกเข้าไปมันจะเข้าไปเพื่ออะไรอ่ะ มันไหลไปไหลมา เออ แล้วทีนี้เขาใส่มาจากบริษัทที่ผลิต เราไม่เอ่ยบริษัทเนี่ย มันอย่างเงี้ย มันไม่ได้ ที่แท้จริงก็คือมันต้องแบบนี้ มันต้องแบบใส่อย่างนี้ ให้มันลงแบบเนี้ย มันมีปีกมีร่อง เออ เนี่ย แล้วการทำงานนะคือเวลาเราประกอบเราก็ทากาวบางๆ เราอย่ามั่นใจว่าปีกจะเอาอยู่นะ ปีกหรือขอบเราคิ้วก็ไม่รู้ละ อืม
ช่างครับใช้กาวอะไรครับเนี่ย
สกาบอลเนี่ยกาบอลตัวเนี้ย
กาว
ยี่ห้อยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ไม่โฆษณาให้หรอกไม่เกี่ยวกับชาติ
กาวดำสามารถใช้ได้ไหมครับ
ไม่ได้บวม กาบอลอย่างเดียว เพราะมันเป็นงานเบนซิน ถ้าเราทำงานเกี่ยวกับเบนซิน เราต้องใช้กาวตัวนี้ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้หมุนให้ดูเงี้ย มามาดูขั้นตอนการประกอบ เราก็จับซินเข้าไป อืมเนี่ยนะ ของเก่ามันอยู่นี่ สีแดงๆนะ
อันนี้คือของติดเครื่องใช่ไหมครับ
อ่า สีแดงๆของติดเครื่อง
ของติดเครื่องนะครับอันนี้
อืม สีแดงเราก็ทิ้งไป เราก็จะเอาของแท้ใส่ แต่ไม่บอกยี่ห้อ เพราะเราไม่ได้ค่าโฆษณาไม่จำเป็นต้องบอก อืม เนี่ย เราก็ใส่เข้าไป ค่อยๆดันเอียงเงี้ย อย่างนี้นะ เอียงเงี้ย แล้วก็บิด อย่าไปใส่กดตรงนะ เดี๋ยวขาดแล้วโอลิงหลุดอีก เดี๋ยวมันมี มันมี สปริงอยู่ข้างในเงี้ย เราก็เราก็ทำแบบนี้ เราก็เอียงงี้ แล้วก็ค่อยๆหมุน หมุน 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 หมุนเข้าไป หมุน อ่าเนี่ยเข้าแล้ว เห็นไหม
อืม
แล้วสปริงมันก็ไม่หลุด อ่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งเราก็ทำการหมุนเหมือนกัน เดี๋ยว <coughs> นี่ <coughs> เนี่ย เราก็ทำการหมุนเข้าไป เอียงงี้ต้องเอียงก่อนนะ ใส่ตรงไม่ได้ มันจะไปใส่ตรงไง มันติดลิ่ม ขี้เกียจถอดลิ่ม อืม
โอ้
เราก็ทำการหมุนบิดเข้าไปอย่างเงี้ย เงี้ย หมุนเข้าไป เออ อย่างเงี้ย เราก็ได้ซินใหม่แล้ว เพราะเครื่องตัวนี้มีปัญหาจากการกินน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องรั่ว เราก็ทำการเปลี่ยนซินนะ เราต้องการเปลี่ยนซีลนะ ซีลจากตัวเดิม เนี่ยตัวเดิมมันไม่มีปีก เราไปซื้อซีลมาแล้วนี่ของแท้ แต่เราไม่บอกยี่ห้ออะไรแล้วแต่ไปหาซื้อเอามันไม่มีปีกใช่ไหมเทียบเอา เนี่ยมันไม่มีปีก ปีกเลืออะไรก็ไม่รู้คิ้วก็รู้แล้วแต่คนจะเรียกนะ ทีนี้เราใส่เสร็จแล้วปั๊บเราเปลี่ยนซีลเสร็จปั๊บต้องทากาวนะครับต้องทากาวนะถ้าไม่ทากาวเนี่ยไม่ไม่เอาไม่อยู่นะเนี่ย นี่คือกาวบอลนะยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อืม
กาวโกมีไหมครับช่างครับ
ก็ไม่รู้ไม่ได้โคค่าโฆษณาก็ไม่ได้บอกเออนะอ่าเนี่ยทาไป ทาไปให้มันแบบ ประกอบแล้วจบนะครับไม่ต้องให้มันรั่วนะอืมเนี่ยใส่เข้าไปเงี้ย ใส่เยอะเท่าไหร่ก็เยอะไป อย่าให้รั่วถ้ารั่วแล้วมันถอดยากนะครับรุ่นนี้อืมเนี่ยอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปนะพอใส่เสร็จปั๊บเราก็ ทำการใส่ลูกสูบแหวนแต่ก่อนจะใส่เราต้องจัดแหวนก่อนนะ อันนี้คือ <coughs> มันมีลูกศรชี้อยู่ว่ามันต้องเป็นเอ่อ ไอเสีย เนี่ยลูกศรชี้ไปไอเสีย ทีนี้เราก็จะมาจัดแหวนนะ จัดแหวนคือ เอ่อ แหวนกวาดน้ำมัน มันจะมีอย่างเงี้ยมันจะมีเงี้ย ให้อยู่ด้านไอเสียเห็นไหม ลูกศรชี้
ลูกศรชี้นี่คือขึ้นบนปะครับ
ขึ้นบนก็คือว่าไปทางท่อไอเสีย
ทางถ้อยเสีย
ใช่แล้วก็มันมันมีแหวนกวาดน้ำมันอยู่เนี่ยสองข้างเนี่ย ให้อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยมันมีเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ยมันมีร่องแหวนอยู่เนี่ย ให้อยู่ตรงข้ามกัน
อ่าอ่า
แล้วทีนี้ก็จะมาดู ไอ ดี อ่าฮ่าฮ่ากลับข้าง ไอ ดี มันก็ต้องอยู่แบบ อย่างนี้นะ แล้วก็หมุนไปอย่างนี้ นะนี่คือการทำงานของเครื่องระบบเครื่องเขา ยึดหลักสลักลูกสูบเป็นหลัก เนี่ยสลักลูกสูบเนี่ยเรายึดเป็นหลักเลย อ่ามาตรฐานของสลักลูกสูบเนี่ยอยู่ล่างบน ไม่ใช่ไปหมุนอย่างนี้หมุนมั่วไม่ได้นะ อยู่งี้ไม่ได้มันต้องหมุนเอออย่างนี้ อ่าสลักลูกสูบอยู่งี้อันนี้อยู่งี้ให้อยู่อย่างนี้ตรงข้ามกันเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวขยับให้มันอยู่อย่างนี้ นะพออยู่งี้เราก็หยอดน้ำมันนะมีการชโลมน้ำมันนิดหน่อย เนี่ยอย่างเงี้ยเอาเอาเอาให้มันอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ใหม่จัดให้อ่า เดี๋ยวต้องชาติจัดให้ไม่เป็นไรนะ นิ้วใหญ่ไปหน่อยนิ้วโตอืม นิ้วโตนิ้วใหญ่ อืมแล้วก็จัดไปอ่ะจัดไปอย่างงี้ พอมันได้ปั๊บเราก็ใส่น้ำมันนะอืม ก็หยอดน้ำมันไปหยอดน้ำมันนิดหน่อยไม่ต้องหยอดเยอะหรอกเดี๋ยวเครื่องทำงานมันก็หยอดนั่นเองอ่ะอืม อย่างเงี้ย แล้วก็บีบเข้าไป ปูดอ่ะเห็นไหม มันไม่ดังปูดหรอกอืมช่างดังปูดเองอืมดังปูดเองมันปูดไปอ่ะใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็ใส่เข้าไปเลยแต่ว่าเราจะใส่ยังไง อ่ะ ขอโทษขออภัยพี่น้องอืม อ่าเขาให้มางี้มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วดีที่สุดนะยกย้ายใส่ขวาไม่ต้องไปใช้เครื่องกลเครื่องจักรอืมนี่คือธรรมชาติที่สุดแล้วมา
เสียหายน้อยด้วยใช่ไหมครับอย่างเงี้ย
เออใช่เสียหายน้อยไม่ต้องเราก็เจ็บแหละถ้าเสียหายเยอะมาเราต้องใส่สายพานเข้าไปก่อนเนี่ยนี่คือสายพานสายพานมันตรงร่องนี้อืม เนี่ยตรงร่องนี้นะ เราก็ทำการใส่เข้าไปอย่างนี้ อ่า ถ้าพูดถึงเราใส่งี้ได้ไหมมันไม่มีทางหรอกมันจะใส่ได้ยังไงอ่ะมันไม่ได้มันต้องมันต้องงี้ นะ
มันมันเป็นไฟบังคับใช่ไหมครับช่าง
ใช่ไฟบังคับคือสายพานคือสายพานลงนี่เลยเสียบเข้าไปปั๊บ อย่าลืมใส่สายพานนะเดี๋ยวลื้อรอบสองเนี่ยมันเป็นเงี้ย อ่าแต่ลูกสูบอยู่งี้ทำไมว่าเป็นงี้ ก็ยังไม่หมุนนี่หมุนก่อนดิเออใช่หมุนก่อนไง อืม หมุนก่อนพอหมุนเสร็จปั๊บก็ดูลูกศรเลย ลูกศรชี้ไปทางไหน ลูกศรชี้ไปทางนี้ มันก็ไม่ถูกหรอก แต่เขาประกอบมางี้ก็เรื่องของเขาเขาประกอบตามเข้าไปปกติลูกศรต้องชี้มาทางนี้นะ
ลูกศรนี้นะครับต้องชี้ทางนี้ใช่ไหมครับช่างครับ
ใช่
ทางท่อไอเสียอืม
ชี้ทางไอเสีย แต่เขาชี้ทางนี้ก็เรื่องของเขา เราไม่แก้ให้หรอก ไม่แก้ทำไมเขาทำมางี้เรื่องของเขาอืมแต่ถ้าให้ช่างชาติแก้นะต้องคุยกันสองต่อสองบอกงี้เลย ตัวต่อตัวอืมคุยกันสองต่อสองได้ไหมเอออย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> เป็นไงอ่ะบอกแล้วนี่ไงเข้าแล้วเห็นไหมเนี่ยทุกอย่าง
อืม
อ่ะ แล้วเรามาดูร่องที่เราทากาวไว้เห็นไหม เราก็จะมาใส่ให้มันตรงร่องนะอืม ไอ้คุยกันสองสองนี่คืออีกเรื่องหนึ่งอืมมาสองสองคุยกันเรื่องซ่อมเกี่ยวเรื่องอะไรอืม
สองสองเป็นเท่าไหร่ครับ
เอาสองสองก็คือเคลียร์ตัวต่อตัวไงว่าจะซ่อมกันยังไงเออนี่ให้ตรงร่องนะ เนี่ยตรงร่องนี้ตรงร่องนี้
อย่างนี้คืออยู่แน่นอนครับ
ใช่แล้วไอ้ตัวนี้ก็ตรงร่อง อ่าพอตรงร่องเสร็จปั๊บเราก็กดนะ ทำการกด แล้วของเขาเนี่ยมันมีร่องอะไรจะเอาอะไรใส่ร่อง เห็นไหมล่ะ มันไม่มีร่องอ่ะ แล้วจะเอาอะไรใส่ แล้วของเขามีร่องเงี้ย เออเขามีร่องจริงของจริงมีร่องอ่ะ
กัน อย่างนี้กันซีนดินได้ใช่ไหมครับ
ใช่กันลุนไปลุนมาเขาเรียกกันลุน
อ๋ อเป็นกันกันรุนไปในตัว
แล้วใส่แบบนี้มันไม่ได้ ถึงว่าเครื่องเขาซื้อมาใช้ได้ไม่กี่เดือนเลยต้องมาหาจ้างเพราะอะไร ก็มันไม่มีร่องอ่าแล้วเราก็ทำการหมุนดูนะ หมุนดูแบบนี้ เนี่ย เนี่ยหมุนดูว่าลูกสูบทำงานแหวนทำงานไอ้ตัวนี้เป็นตัววิทน้ำมันนะเนี่ยตัววิทน้ำมัน เพราะว่าถ้าน้ำมันอยู่นี่ตัวนี้เป็นตัววิทวิทก็คือวิทซ้ายวิทขวาเหมือนกังหันอะมันจะวิทน้ำมันขึ้นมา หล่อเลี้ยงระบบ อืม
ไอตัวนี้ที่เขาเรียกว่าวิสาสหรือเปล่าครับใช่ไหมครับ
ใช่ ตัวสาดหรือตัววิทน้ำมันอะ ตัวสาดน้ำมัน ทีนี้ถ้ามีตัวสาดน้ำมัน มีตัวซิน ที่ป้องกันที่แข็งแรง ถ้าตัวนี้มันไม่ได้มันไม่แข็งแรงก็ดู สาเหตุที่รื้อมาก็เปลี่ยนนี่แหละ มันไม่มีความแข็งแรงทีนี้เราใส่ซินของแท้เข้าไปแต่เราไม่บอกยี่ห้อนะ เพราะเรื่องของเขาเขาจะซื้อยี่ห้ออะไรอ่ะ แท้เทียม ก็ว่าไป แล้วก็หมุนดูนะพอหมุนดูเสร็จปั๊บ อ่า หมุนดูโอเคหมุนได้ <coughs> ใส่ซินตรงร่อง เราก็ทำการปิดฝาทีนี้ <coughs> มา ฝาคือตัวนี้ ก่อนจะปิดฝาเราก็ทำการ เช็คน็อตตัวนี้ก่อน ว่าแน่นไหม เราเป็นคนสุดท้าย ช่างซ่อมคนสุดท้ายเราต้องเช็คก่อนว่าแน่นไหมเดี๋ยวหมุนดู โอเคแน่น เนี่ย โอเคแน่น ถ้าแน่นแล้วเราก็ผ่านแต่ว่า เราต้องมาเช็คตัวนี้อีกที ว่าลิ้นมันตายไหมนี่คือลิ้น ลิ้นตัวนี้คือเป็นตัวระบายน้ำมันเครื่อง อืมระบายความร้อนอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะกดยุบได้ ถ้าตัวนี้ไม่มีการยุบไม่มีการยืดหยุ่นประกอบไม่ได้นะครับ ถ้าประกอบไปมันจะมีปัญหาแล้วเราก็ต้องรื้ออีก เอาให้จบนะตอนนี้โอเคผ่าน พอผ่านเสร็จปั๊บเราก็มาทำ อัดกาวเนาะอัดกาวก็คือไม่ไม่ใช่ปัญหาเราก็ทากาวไปก็แหละอืมเดี๋ยวเราจะทากาวให้ดู วิธี
ช่างครับ ตัวนี้มีประกันหรือเปล่าครับ
ตัวนี้ไม่มีประเกณฑ์เขาใช้กาวอย่างเดียวนะบีบเข้าไป เดี๋ยวค่อยล้างมืออืมเนี่ยทาเข้าไป อย่างเงี้ยปั๊บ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  อืมทาเข้าไป อย่างเงี้ย อืมทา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  อ่ะ หลังจากเราทากาวเนาะเนี่ยทากาวเงี้ยทาทั้งล่างทั้งบนเราใส่ซินเข้าไปแล้ว เนี่ยซินเก่าทิ้งเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมัน มันหมดยุแล้วคุณเขาเรียกหมดยุไขนะ เราก็ทำการประกอบ อืมทำการประกอบเราก็ <coughs> มา ประกอบงี้มันก็ไม่ใช่อยู่แล้วมันไม่มีทางประกอบถูกหรอกเออเราก็ต้องเอาไอ้ที่มันถูกต้องดิ เออก็เราหมุนเช็คดูแล้วไงหมุนเช็คดูเรียบร้อย ใครประกอบงี้เข้าผมก็ประกอบงี้เองอืม นี่
ล็อกมันทำมาพอดี
อ่า มันจะเข้าล็อกพอดีครับป๋อง อืมเขาบอกป๋องบอกป๋อง
อ่ะป๋อง
เออ
ป๋องไปว่าอะไรครับ
ฮะ
ป๋องไปว่าอะไรครับ
อาป๋องไม่รู้เดี๋ยวจะให้คนแม่บ้านแปลให้แม่บ้านรู้ อืมจะเรียกอาป๋องบอกเงี้ยเออเนี่ยเราก็ตอกเข้าไปตอกเบาๆไม่ต้องไปทำอะไรมันแรงไม่ต้องคอยไปทุตอกตอกเล่นๆนะ หลังจากตอกเสร็จ เราก็ใส่น็อตนะครับ มันจะมีน็อตเฉพาะตัวอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปให้มันพอดี พอดีก็คือว่า <coughs> เวลาใส่เวลาให้มันเหลือเกลียวเท่านี้อ่านะให้เหลือเกลียวเท่านี้ลองดูว่าเหลือเท่านี้จริงไหมอ่ะถ่ายดู อ่าเห็นไหม
อืม
เหลือเกลียวเท่านี้
ถ้ามิดมิดกว่านี้ก็คือไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ เไม่ได้
หรือสูงกว่านี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
เนี่ย
ต้องพอดีใช่ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวจะหาให้ดูนะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูว่ามันพอดีไหม อ่ะ พอดูดูเขี่ยเขี่ยดูเงี้ยมันต้องเขี่ยเขี่ยไงเนี่ยเราก็จะดูว่า เออ เนี่ย เอาถ่ายดูเห็นไหม
ทุกตัวนะครับจะมีเท่ากันนะครับ
อืม เนี่ย เท่ากันเนี้ย อ่ะแต่ตัวนี้มันสั้นหน่อย สั้นหน่อยเราก็นี่ เรามาจับดูตัวเนี้ย โอเค ตัวนี้ได้ไหมได้นะตัวนี้ได้ไหมอ่าอ่าก็ได้ไงเขาเขาก็ได้อยู่แล้วเขาก็บอกเขาพร้อมใส่อยู่แล้วเขาพร้อมเข้าที่เขา เออเขาพร้อมเข้าที่เขาอยู่แล้วบอกเงี้ยเขาบอกยังไงก็ได้ช่างว่าหนูอยากเข้าที่หนูแล้วบอกเออก็นี่ไงเออเข้าแล้วไงหนูบอกเงี้ยอ่ะอ่ะเดี๋ยวจัดให้ ข้อ หกเหลี่ยมนะครับตัวเนี้ยตัวเก่งใช้ประจำอ่ะมามาลองหมุนดู แต่วิธีหมุนก็คือหมุนให้เข้าก่อนนะอย่าไป หมุนให้มันตึงมันอะไรนะ แค่เข้านะอ่ะไม่เข้าตบตบก็ให้ทำไมต้องตบล่ะไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงนะ แต่บางสิ่งบางอย่างมันต้องตบเออไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงเลยเนี่ยอย่างเงี้ย อืมเดี๋ยวเผลอๆโดนตะมองนะทำไมเข้าอ่ะเออมีตะมองเลยนะอืม
แต่มอง
ไม่ใช่มีตะมองด้วยอ่ะเออนี่แล้วเราค่อยๆหมุนเข้าไปนะอย่างเงี้ย เพราะถ้าเข้าว่าอะปอแหลงเองเออมันเป็นงั้นอีกมีแหลงด้วยนะเออ
ลงใต้พี่ลงใต้
ฮะ
<laughs> ลงใต้ลงใต้
ไม่รู้เลยมันมีหลายภาษาเลยเออมีแหลงด้วยแหลงไม่มีถ้าแหลงไม่มีหมองอ่ะ
<laughs>
อืมแต่ตอนนี้เราขันเข้าไปพอประมาณประมาณนะอย่าพอตึงเนี่ยอย่างเงี้ยเรารู้ว่าไม่ไหวแล้วเราเอาตัวเนี้ยเอามือเราจับอย่างเงี้ย เราจะไปจับตัวนี้ถ้าจับตัวนี้เกลียวมันจะเสีย เราจับตัวนี้จับตัวนี้ถ้าไม่เข้าเราก็ต้องรีบถอนตัวซะอืมก่อนจะสายเกินไป
นี่คำคม
เออมันเป็นอย่างนั้น
คำคมช่างชาติ <laughs>
ใช่ไง บอกก่อนจะสายเกินไปเราก็จับงี้เออจับงี้นะ ถ้าเข้าหมดแล้วเราค่อยจับตัวใหญ่เรารู้แล้วเกลียวเข้าสุดแล้วเราก็จะไม่ผิดหวังแล้วเราเราต้องไม่ต้องเสียใจอ่ะหลังจากนั้นเข้าแล้วเราก็จับนี่เลย ด้วยความแข็งแรง ของประแจหรือของมือช่างชาติก็ไม่รู้อ่ะเรามาลองดู เนี่ย
ขั้นตอนนี้ขันให้แน่นใช่กว่าอ้าย
ใช่ เราก็ขันเข้าไป อึ๊บเนี่ยขันเข้าไปอย่างเงี้ย อึ๊บอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องมาขันตรงข้ามนะ ตรงข้ามเงี้ยจากนี่เราก็ต้องมาขันนี่นะ เราอย่าไปขันว่าไอ้กูขันนี่กูขันนี่ไม่ได้นะครับมันต้องมาขันตรงข้ามกันนะครับเพราะว่ามันต้องทุกอย่างมันต้องมีสมดุลนะ ความว่าสมดุลมันก็เป็นความว่า balance แหละ balance ก็คือสมดุลนะ สมดุลก็คือ การโน้มถ่วงของโลกมนุษย์ไม่เข้าใจหรอกอืมเนี่ยอ่ะขันเข้าไป
นี่
อึ๊บอ่ะแค่นี้เนี่ย อึ๊บแล้วนั้นขันสองตัวตรงข้ามเราขันตรงนี้ อ่าเนี่ยขันตรงนี้ต่อเลยอ่ะมีหาอะไรตรงเนี้ยอือแล้วก็ขันตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่
อืม
เออเราต้องขันขันตรงข้ามนะตัวแยงนะตรงข้ามตรงข้าม
ทะแยงใช่ไหมครับ
อ่าหลังจากตรงข้ามสี่มุมแล้วเราก็ พวกนี้ไม่ใช่ปัญหา ไอ้พวกนี้คือมันต้องตามเราแล้ว ลูกพี่ไปแล้วมันจะไปตามลูกพี่ไปได้ไงลูกพี่มันมันต้องตามลูกพี่ดีนี่ต้องตามแล้วมันไม่ฝืนไม่ได้ต้องบอกไงเออเอามาดู
ใช่
อืม เราขันเข้าไป แล้วต้องต้องต้องไล่นะทุกตัวนะว่าแน่นไหมไล่ดูเงี้ยเขาเรียกเขาเรียกไล่อ่า พอไล่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูว่า เสร็จแล้วทำไงต่อนะ อ่า หลังจากนั้นเราทำการขันตัวเนี้ยสี่ตัวเนี่ยให้แน่นมากที่สุด เพราะสี่ตัวนี้มันเป็นกำลังที่ว่ามันจะขับดันลูกสูบนะเราจะมาขันให้ดูว่า เออมาขันให้ดู มา อือเนี่ย
ช่างครับบอกเทคนิคนะครับในการขันล็อก สี่ตัวนี้
มันอยู่ที่ข้อมือ เราอย่าใช้แขน ถ้าใช้แขนเนี่ยน็อตไม่หวานก็รูดแต่อยู่ที่ข้อมือตรงนี้ การกระดิก
อย่างนี้ครับ
เออใช่ การสัมผัส ความรู้สึก ต้อง มันก็ต้องศึกษา เยอะมาก ก่อนที่จะขันน็อตพวกนี้ได้อย่าไปแค่เอาแน่นอย่างเดียวขาดนะ เนี่ยเรามีความรู้สึกเราบอกว่าเฮ้ยมันแน่นแล้วนะเราหยุดนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราขันไปเบิ่มเงี้ย ไม่ใช่ออกแรงนี้เราเราจะขันนะไม่ใช่นะเราคิดก่อนแล้วความรู้สึกเราจะบอกว่า ขันอีกนิดนึง
กึ๊บ
อ่าเนี่ย
อืม
ขันอีกนิดนึงเนี่ยความรู้สึกเราจะบอกสี่ตัวนี้สำคัญมากสุด อืม เนี่ยสี่ตัวนี้สำคัญมากสุดแล้วสองตัวนี้มันไม่สำคัญหรอก ลูกสูบมันอยู่ตรงนี้มันวิ่งขึ้นวิ่งลงตัวนี้เป็นตัวประคอง
อืม เป็นสี่เสาเลยนะหลักเลยล่ะ
ใช่ อ่ะทีนี้ ช่างทำให้ดู หลังจากเราทำการเช็คเราก็อย่างเงี้ย อันนี้คือสูตรสูตรของของเราเองเราเราไม่ได้เลียนแบบใคร เนี่ยมันเป็นการ
ช่างครับ การ mark อย่างนี้บ่งบอกเพื่ออะไรนะครับ
เพื่อว่าเราขันหมดแล้วนะ
เพื่อไม่ให้หลงลืมใช่ไหมครับ
ทั้ง ใช่ทั้งหกตัว เราจะได้ทำอย่างอื่นได้ต่อ เพราะว่าถ้าเราไม่มาเงี้ยบางทีเราสงสัยว่าเฮ้ยมันขันหรือยังเนี่ย
ครับ
เออ ทีนี้เราก็ใส่นี่เลย อ่ะเอาง่ายๆนี่เลย ง่ายๆเลย เนี่ยใส่เข้าไป เพราะมันต้องใส่อยู่แล้ว ไม่มีทางหลบเลี่ยงได้หรอก อืมทำ
ช่างครับเดี๋ยวให้ชม
ฮะ
Ep ต่อไปใช่ไหมครับ
โอเค ติดตาม โอ พี ต่อไป ว่าเรา
รอ รอ Ep ต่อไปนะครับ เพราะว่า
โอเค
โอเคครับ